จิงโจ้
อะไร
ครับของจิงโจ้หมดเลยเดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็เราเดินไปที่บูธ
ครับ อ๋อเอาฝากไว้ในห้องอัดได้ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยนะครับเพิ่งนอนไปเมื่อกี้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
20 นาที
บอกว่าฝากให้แพรวค่ะขอให้ฝากให้แพรวค่ะ
ง่วง ตื้นตันใจตื้นตันใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
คอมากเลยครับป่วยไม่สบาย
อ่าก็เพราะว่ามึงอ่ะตอนที
ฉีดยาก่อน
่ เอาออกมึงเอาออกไปเดินไหนปะ
ฉีดพ่นยา
แล้วมีคนเห็นปะ ถ้าในลิฟต์มีคนอ่ะมึงห้ามเข้าไปเลย กูจะไม่เอาขึ้นเหมือนกันมึงเอาเข้าไปแล้วตอนมีคนในลิฟต์ปะ
แล้วก็กินลูกอมคุณยาย
ไม่ได้เว้ยมึงต้องแบบเหมือนรักษา มันไม่ได้เลยเว้ยมึงห้ามให้เห็นเลยเว้ยไอ้นี่ไอโดก็เหมือนกันมึงคือกูแทบจะแบบเก็บเลยอะ เออเวลาถ้ามีใครเข้าลิฟต์กูจะรอก่อนเว้ย เออแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไรอีกวะมึงยังคงแท็กในรูปยังไม่เอาออกเว้ย location อะ กูเตือนมึงแล้วรีบเอาออกเพราะพี่แจงเขาเตือนมา
เดี๋ยวกำลังจะต้องไปซ้อมร้องเพลงนะครับ
ไม่งั้นกูไม่เตือนมึงหรอก
ซ้อมวงสำหรับงานวันที่ 19 นี้ที่พังงานะครับจะโชว์เวลาประมาณ
ด่วนมึง ห้ามเลย
1 ทุ่ม
ห้ามเลยทำไมคือกว่าแทบจะใช้เนี่ยบันไดอะบางทีถ้าไอ้ชาโดกูใช้บันไดหนีไฟซะเยอะแต่ว่าถ้ามาห้องมึงใกล้ๆแค่ชั้น2อะไรเงี้ยกูก็
2 ทุ่มครับพี่ป๊อป มีพี่สิงโตนำโลก มี เพชรผลิตโลก
ขึ้นมาลงมาแป๊บหนึ่งแล้วก็รีบเข้าห้องีมึงเลย
ม นัทศักดาธร
เออแต่ว่าไม่ได้ไปถือไปที่อื่นเลยอะ
มีแพรวคณิเกิน
ถ้าไปดาดฟ้าต้องรอแบบช่วงเวลาที่แบบไม่ค่อยมีคนอะ
มีเยอะ
แล้วดูดีๆในลิฟต์มีคนป่ะถ้าไม่มีก็หรือถ้าเขามีคนเนี้ยกูจะแบบพยายามหันแบบเก็บแบบหันหลังทำอะไรก็ได้ที่เขาไม่เห็นอะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอพี่นา
เออเออนั่นแหละ
พี่นัท ศักดาธรกันนะครับ
จ้าโอเคจ้ะจ้า
กินลูกอมคุณยายไหม ลองชิมลูกอมคุณยาย ห้ามคายนะ
ไม่เอาลงเลย
กินแล้วชุ่มคอ
ไม่เอากูเห็นสิกูโดนกี่ล้านผลิต
กิน
มึงไม่เอาไอ้เหี้
กิ น
ย
ครึ่งนึงก็ได้
นี่มึงซื้อมาได้ยังไงเนี่ย
ของคุณยาย
ไม่ใช่
ลูกอมคุณยาย จริงๆ
ไงวะวรนาถ
โบราณ
กระขาบ
อร่อยเดี๋ยว
ก็ไม่แย่แฮกอะ เหมือนแฮกสมัยก่อนอะ
ชุ่มคอ
ที่พี่โดมกอลัมเป็นพรีเซนเตอร์อะ อุ้ยแล้วนี่มึงเขาเขียนอะไรถึงมึงมั้งเนี่ย
เพียงแต่อ่านไม่ทันอ่ะ มีโชว์แพ้จิตใจโคตร โคตรจุดจุดจุดไม่บอกว่าโคตรเลย
คือ โคตรเลว โคตรเลว เรียขอพักหูแป๊บนะเดี๋ยวต้องฟังตลอดถึง5 ทุ่ม
จักรแลพี่แพรสวยจังค่ะ
เนียนไหมล่ะคะพี่เลเซอร์มาอย่างดีเลยค่ะ เนียนกว่าหน้าอีกอะค่ะ
เนียนกัน
จริงนี่มึงพูดเองอย่า ฟังเพลงนี้วนไป เอามี เอามือถือก็ได้ เอามือถือวางเบาะหลังก็ได้ถ้าจะ
ยัง กลายเป็น FC ผลิตโชคหลังจากเปิดหน้ากาก
เฮียเป็นอะไรอะทาส อะไรอะทารัส
ทาลัสเมีย
ถูกต้องทารัสซิพัว
ทาลัสเมีย
ชินแล้วอะ
เป็นโรคเลือด
ตอนแรกๆเวลาเพื่อนส่งการให้เลื่อนมากูตกใจทุกทีตอนหลังๆกูชินแล้วแล้วเพื่อนบอกความดันต่ำ เราก็จะบอกว่าเมื่อไหร่จะสูง
แต่เราจะมีศัพท์เรียกย่อๆว่าคอดตอ
ความดันต่ำ
เฮ้ยแม่เราเป็นคอดตออ่ะตอนนี้
เท่านั้นแหละก็ต้องเอาผ้ามาห่อ
เอาผ้ามาห่อไปโรงพยาบาล
หามไปเลยค่ะ
ไอ้ดำถึงกี่โมงเนี่ย
มึงจะอะไรป่ะ
ทำไม่ออกอ่ะ
จะให้มันซื้อมาทีเดียว
เดี๋ยวค่อยสั่งพิซซ่ามานะ
เออ ง่ายๆไหม กูไม่มีใครลดความอ้วนอยู่ใช่ไหม กูไม่ลดอยู่แล้ว
กูรถอยู่กูรถ
กูอยากกินอาหารเวียดนามนี่มันมีอี รีสอร์ทอยู่ตรงเนี้ยมึง
นี่คือเวียดนามเหรอ
มีไฟด้วยมึงมันมีอาหารเวียดนามตรงมุมนั้นเว้ย corner
ก็เดี๋ยวบวชกันเพราะว่านักศึกษาแต่ทออาจจะไม่ยอมกินพิซซ่าก็ได้
word มึงของมาส่งถึงแล้วเนี่ย
ฮะ
ก่อนนะกูให้คนเอาของมาส่งเดี๋ยวนะแป๊บนึง กูหาห้องซ้อมไม่เจอ
นี่ไง
เออเจอแล้ว
เจอร้านมีที่จอดให้เราด้วย
เฮ้ย ปิน
เฮ้ยมันทำไมวะ
มึงลงไปเล่นดีไหม
ได้ เฮ้ยใช่ป่ะแพลว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ใช่หรอ
ใช่ นี่ไงมันทำไมนี่ไง The Deck อะไรป่ะ The
อันแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อะไรไม่รู้อันนี้เป็นร้านขายเอาชิบหายร้านขายของชำกลายเป็นอะไรไม่รู้หรูหรา
นี่ อ่ะ คุยกับเพื่อนไปก่อน
มึงร้านขายของชำเป็นอะไรไม่รู้มึงล็อกไม่มีรีโมท เอาแล้วจะซื้อน้ำอะไรกินอะทีเนี้ย อ๋อขายเฟอร์นิเจอร์เหรอ เดี๋ยวผลิตมึงก็ช่างให้คนนี้ถือเดี๋ยวก่อน โอ้ยอุ้ย โอเค ก็อร่อยดีนะ อ่ะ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 
จอดได้
อ่ะมึงปกติร้านที่เราจะซื้อน้ำอ่ะคืออันนี้ไง แต่เขา return to ไฮโซไปแล้วมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ เป็นร้านขายกาแฟก็จะดีมากเลยเนาะ
อืม
แต่มันไม่ใช่ดิมันเหมือนขายเฟอร์นิเจอร์ว่ะ
Uptown funk you up
นี่ ไงมีขายของชำตรงนู้นมึง
Uptown funk you up
ไปซื้อของกัน
ได้ใส่
ช้อปปิ้ง
ชิงั้นเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ดีกว่า ดีไหม ไปก่อน
อัตโนมือ
เพราะว่าต้องแบกของ โอ้โอ้ของหล่น
เชื่อกูว่า อันนี้ของมึงไว้บนรถนะ ไว้บนรถก่อนเนาะ
อืม
เอานี้ลงไปก่อน เป็นคนค่าแบบนี้
อืม เบดร็อกที่นี่ใช่ไหม พี่นัดมายังน่ะ
กูว่านัดอาจจะรู้แก้วเราแล้วก็เลยไม่ยังไม่มาถึง เฮ้ยแต่กูว่ามาแล้ว
เพราะว่ามีรองเท้าวิ่ง
มีรองเท้าที่ดูดีด้วย และมีรองเท้าวิ่งด้วย
และมีรองเท้าวิ่ง
ที่ราคาสูง
ที่ราคาสูง ซึ่งไม่น่าจะเป็นของ เด็กวง
ใคร แต่เด็กวงนี้ก็ไฮโซนะเว้ย แรงดีนะ
มาเลย
เราจะต้อง
โอ๊ยเท้าเหม็น
มึง
อันนี้เอาขึ้นไปเก็บก่อนปะ
อันเนี้ยมันสิงสถิตได้ป่ะไม่รู้
เอาขึ้นไปเก็บก่อนปะ
ขึ้นไปดิ
ในงานเสียพี่นัทอยู่ข้างใน
ไม่รู้มีพัดลมให้ป่ะเนี่ย
ฮัลโหล
อ้าว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่นี่
กำลังส่งงานอยู่
อันนี้เสียงใครวะ
สวัสดีครับ
ฮะไลฟ์อยู่เหรอ
Life you
ฮัลโหล
อันนี้มันยังไม่ปิดอีกเหรอ
สวัสดี
ว่าแล้วต้องเป็น you เพราะว่าเห็นรองเท้าราคาแพง
เฮ้ยเราเอาเตียงมาด้วยนะ
บ้า ฮะ
เขาไม่มีแอร์ข้างบนนี้ใช่ไหม
โคตรร้อนอ่ะตอนเนี้ย
มี นี่
ร้อนมาก
เปิดเปล่า เดี๋ยวบอกเขาให้เปิดให้
เปิดเราต้องเสียค่าแอร์ปะ
ไม่เป็นไรก็เสียไปเถอะอยู่นานร้อน
ผลิตอย่าให้แฟนแฟนผลิตดูพี่นะ
ช่วงนี้มัน
ทำไมครับ
พี่เยินครับ
เฮ้ยพี่นายทำไมขาเล็กขนาดนี้วะ
เย็นตรงไหนอ่ะ
ดูดิ
มันเย็นเลย
ขาเล็กชิบเป่งเลยวะ เชี่ยขาเล็กกว่ากูอีกอะเอางี้ดีกว่า
Stop Stop Stop
ต้องคือ
Stop ขอดูหน้าหน่อย
Take it off for me for me
อ๋อ
เพลงใครก็ไม่รู้
บรูโนมาร์
เพลงคนอื่นแต่มันมาร้องก็ดัง
อ๋อใช่ ร้องสะเพาะเชียว
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อนเนาะ
โหย้อนแสง
ย้อนแสงจัด
ไอ้เฮ้ยมันมึงกินแล้วไม่ปิดฝา ไอ้ไม่ปิดปากขุงไม่กรอบเลย
ป้อนหน่อย
อุ๊ย
ทางปาก
นี่มึงอยู่เฉยๆมึงหุบปากมึงหุบปาก มึงหุบปากดีมึงหุบปากก่อน โอ๊ยอารมณ์เสีย
หน้าบูด
เออมีเกี้ยวด้วย เกี๊ยวนี้ไม่อ้วนเพราะชิ้นเล็กชีส
ทำไมมันเหนียวนะ
นี่เราซื้อข้าวมาฝากด้วยอ่ะ
โอ้โห จริงจัง
ตัวขับอ้วนเปล่า
ไม่
ถ้าเปิดแอร์หน่อย
เออเดี๋ยวกูไปบอกเขาก่อนว่าเปิดแอร์ไงวะ เปิดแอร์ไงวะ
บาย
โปรดอย่าท้อ
เดี๋ยวไปซ้อมกันนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูโอเค